ไปพี่ตีผีผมก่อน ตีผีผมก่อน หลัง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  เดินไม่รอเลยไปอย่างเดียวเลย ผมต่อยผีไม่ไม่ตายมามาพี่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้เองพี่อยู่ฝั่งนู้นเลย ตรงผมไม่มีนะ ที่รู้ๆไม่มี โอ้ผมไม่ skill ไม่เต็มพี่อย่าวิ่งไปนะ พี่ระวังคนนะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยพี่โดนตบไหมน่ะ ไหวแล้วพี่ เนี่ยมีมี step มี step ตีนี่หว่า บ้านแดงใช่ไหม ตีผีพี่ผมกันคนนะ บังเกอร์นะพวกปีนกันได้พี่มันปีนยังไงผมปีนไม่ได้
ได้ในแม่น้ำ
โอ้ยพี่ปีนได้ด้วยอ่ะนี่หล่อเลย ไอ้ผี ไปแล้ว ผีปกผม บ้านของฉันขึ้นบ้านเลยใช่ไหม ระวังคนระวังคนมีคนไหมพี่ พี่ตีผีด้วยพี่ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโดนอยู่ พี่จะไปเลยใช่ไหมน่ะ พี่ระวังผีนะพี่ ผีเยอะ ไอพี่มันโดดอยู่มันโดดดูไอคนบ้านแดงอยู่มั้ง ผมดูหลัง น่ามันยิงกันแล้วเอ้ยมันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้วไปเลยใช่ไหมไปเราผมด้วยเราผมด้วย ไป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 เลยพี่ ให้ไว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  เราขึ้นตึกกันไหมพี่ ไหมพี่ ไอ้หล่นนะ เอาพี่ผีทำรังผมเนี่ย เล่นทีไรไม่ติดอยู่กับไอ้ผีผีเลย พี่พี่มันโดดอยู่ตรงกำแพงหนึ่งเห็นปะ วิ่งหมดวิ่งหมด แต่มันวิ่งไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่ตรงนู้นกำลังโด้ของอยู่นี่ พี่โดนไหมน่ะ พี่กระโดดขึ้นไปเหรอ ผมกระโดดขึ้นไม่ได้พี่ แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงแป๊บนึงไปผีกันโอเคเรื่อยๆ
สร้างให้เลยเมื่อกี้ แค่ที่เราสร้างให้อ่ะเราไม่ใช่
มันไม่เห็นผมใช่ไหมเนี่ยเหมือนเหมือนจะเห็น พี่ในบ้านแดงมีไหม พี่อยู่ไหนน่ะในบ้านใช่ไหมมันอยู่ในบ้านใช่ป่ะ เอาเลยพี่ผมเฝ้าให้ แตกแตกแตก แตกอีกหนึ่ง สองคนละ อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก โอ้ยมันตายหมดแล้วใช่ไหม ของเต็มเลยพี่นั่น เฮ้ย มีแค่สกาย เก็บเลยพี่ ลองคนนะ โอ้ยเจ๋งว่ะพี่ โอ้ยสตาร์ทหน่อย โอเคในบ้านมีคนไหมพี่ แป๊บนะแป๊บนะ ดี เอ็กซ์ มีไม่มีเลยครับพี่ แป๊บนึงแป๊บนึง มีคนมีไหมเนี่ยเอ้ยในบ้านมีคนไหมเนี่ย ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีพี่ในบ้านไม่มี ผมเหลืออันเดียวนะ โอ้ยเต็มพี่ โอ้มีสามสี่แม็ก มันเอามากะว่าแม่งยึดเลยเนี่ย ขึ้นไปยังไงโอ้ยโอ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวนะ โอ้ยขึ้นไม่ได้วะพี่ พี่ไปไหนแล้วน่ะ โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดันตรงไอ้นี่นะ ผมก็มีไอไอเหมือนกัน พี่ไปไหนน่ะ เราผมด้วยเราผมด้วยวิ่งไม่มี นี่เสร็จแล้วเราดิสเลยไหมเนี่ย ให้เราหนี นาสิมาอยู่ทำไม เฮ้ยพี่เราผมด้วยเราวิ่งโหมดอ่ะ
พี่พอยังไม่เป็นอีกเลยล่ะ
พี่ยิงได้โอ้โอ้โอ้ยพี่ยิง
แป๊บนึง
แตกไหมแตกไหม บนเขาบนเขาบนเขา ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ไหวไหมน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วตัวเดียวเนี่ยนะพี่ วิ่งหมดเจ็ดเดี๋ยวเฮ้ยมันแตกแล้วน่ะโดนยิงไป พี่เราเราเข้าบ้านแดงก่อนไหม งานนี้ วิ่งโอ้ยวิ่งโบดอ้าย โอ้ยพี่ระวังบ้านแดงเดิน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 ไม่มีคนเลย โอ้ย พี่ยิงได้หมดเลยพี่ไม่แบ่งผมเลยอ่ะ ผมผมช่วยพี่ยิงไอ้ตัวนั้นนะนะเออไม่ได้เลยว่ะพี่กลับมายิงมันตายห่าเฉยเลย ตกใจ มันมีสองใช่ไหมเดี๋ยวผมไปโดนฝั่งนู้นนะ อยู่ไหนวะ
มาซื้อไม่กี่ชั้นนะ สร้างมาสามวันแล้ว
โอ้โหวอสองคนเว้ยเจ๋งว่ะ
สองชั้น สี่เดียวอีกสองชั้นนั่นแหละ
โอ้โห ไอตัวที่ยืนยิงพี่อยู่แม่งโคตรเนียนอ่ะ
สอง
ตกว่าเฉย ผมยิงมาเป็นตั้งกี่เม็ด เอาหายหมดแล้วมันดิดแล้วนั่นน่ะ โอ้ยโอ้ยจริงเหรอพี่เอาจริงเหรอ กลับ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 ให้มันเข้ามาในเมืองดีกว่าไหม พี่จะชาร์จจะชาร์จกับผม เฮ้ยกระโดดขึ้นตรงนี้ไม่เป็นวะ โอ้ยพี่ไหวไหม กลับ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 ไอพี่ขึ้นบนหลังคา พี่ขึ้นบนหลังคาดีกว่าไป โอ้พี่โดนยิงมันขาดเละเลยอะ ปืนอะไรวะ แนว ไอ้พวกนั้นแม่งโดนยิงเรายิงตายแม่งหายเลยวะ ใช่ใช่ ไม่รู้อ่ะเฮ้ยโอ้โหตกใจแม่งผีแม่งตำรวจ พี่มิวตีผีไหม ไม่เก็บนะเอาไม้ผม ไม่เก็บนะเอาไม้ผม
สูงยัง
พี่เก้าศูนย์แม็กเต็มยังไม่ได้ยิงเลยตายหาก่อน
แต่สวยแล้วแต่มันยังไม่สูง
ไปไหนพี่จะขึ้นไปเหรอ
มันคือว่าอย่าง
เอา
ว่าอย่าง
ไอพี่ ไปก็ไปผมเป็นตายด้วย ตายตายเดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้ เดี๋ยวรอวิ่งก่อนวิ่งหมด เป็ด พี่พี่ออมไปพี่ออมไปเดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้ เฮ้ยอยู่อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้เว้ยโอ้ยแหลกที่หายแล้ว ให้มันไปแล้วไม่ยิงดับโซ่เลย ยิงเลยพี่เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่มันอยู่โคนหินพี่ เฮ้ยมันยิงผมแล้วอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  ผมรอให้ผมรอให้ยิงยังตายยัง ผมผมอ้อมแล้วพี่รอแป๊บ ไหวไหมไหวไหม ไม่หนึ่งผมแชร์วิ่ง ครับวิ่ง โอ้โห ยิงตู้ มันอยู่ตรงโคนหินนี่หว่า รอแป๊บรอแป๊บ
นี่เราบุกเข้าไปเลย
ผมอ้อมแล้วพี่รอไว้รอไว้ เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เฮ้ย ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ อยู่ไหนกันเนี่ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นพี่ผมไม่เห็น ยอมเลยผมยิงรอให้อยู่ไหนวะ ไอ้เก็บของเลยพี่มันมีโล่อยู่ อันนี้แล้วเราก็โล่เลยระวังนะพี่มันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ พวกนี้ไว้ใจไม่ได้แอบแอบแถวๆไหนออกมายิงตายฮะ มันตายหรือเปล่าพี่ พี่ยิงมันไปขนาดนั้นผมว่าตายนะผมไม่เห็นเลย เฮ้ยโอ้โห ของนี่หว่าเนี่ย แม่งเอ้ย แน่นอนแน่นอนแน่นอน มากับพี่แน่นอนด้วย ทำคลิปลงนี่เอ้ยพี่เนี่ยโล่พี่ นี่นี่เก็บมาเก็บมาเก็บ ผมไม่ผมเป่าเต็มแล้วพี่เก็บเลย เต็มที่ ใช่ใช่เต็มแล้ว เกาะเกาะเกาะพูดผิดพูดผิด โอ้ยเราวอนะว่ะแม่งหล่อเลยเว้ยอัดคลิปด้วยนะ โอ้พี่มันยิงมันตายชัดผมก็เห็นอยู่ว่ามันตาย ตาย โอ้ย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 โดนยิงโดนยิงโอ้ยโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่ อยู่ไหน ไหนพี่ ตรงไหนวะ ไหนวะ เอา ผมก็ยิงฝั่งนี้ให้มันเผื่อมันจะอ้อมมาโอ้โห หวังดีนะเนี่ย พี่ยิงได้อีกแล้วโอ้โห เฮ้ยพี่สกาเนี่ยพี่ทิ้งทำไมนะสกาเนี่ยปืนวอดีฮันนี่แล้วแหละ นี่มันเอาแค่ เอ็ม สี่ มาวะไอ้ดำนั่นแน่ที่ยืนยิงพี่อยู่ เฮ้ยฮันนี่ผมเก็บไม่ได้ พี่พี่ฮันนี่ฮันนี่ ไปนะ โอ้บอกครั้งนี้ปืนเต็มเลยเว้ยไม่ต้องโอ้โหเฮ้ยพี่ตะการน่ะพี่ พี่เอาเลยผมผมเป่าเต็มแล้วพี่ ก็หนึ่ง ผมได้บอกไนท์มาสองอันเนี่ยเอามาทำอะไร นะ ไปไหนพี่ เฮ้ยผมได้หมด พี่จะกลับ safe ก่อนไหมผมไม่มีห้องฟาร์มเนี่ยพี่ปัญหาเนี่ย โอเค ผมยืมก่อนต้องสองสามวัน ดิสใช่ไหมเนี่ยพี่ อ๋อหยุดทำไมไปไปไป แป๊บเดียวโดนยิงตายหมดเลยพี่